โย่ สวัสดีครับแก๊ง เจอกับ Rolls Channel วันนี้ ผมนัทโลนะ วันนี้แม่งมีของมาส่งดูดิ นี่ แม่งโคตรเยอะเลย บอกตามตรงเลยโคตรเฟี้ยวนะจากแบรนด์เขา BMX นะครับแล้วก็มีอะไรเสริมอีกบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูในกล่องเนาะว่าแม่งส่งอะไรมาบ้างผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรเยอะมากนะฮะเดี๋ยวก็ไปดูกัน เนาะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืม subscribe นะครับ แล้วไปชมกัน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาเปิดกล่องอันนี้ว่า อันนี้แกะไปแล้วมาดูว่ามีอะไรมาส่งบ้าง โอเคยาง เขาแวนเขานะครับ โคตรเฟี้ยว แฮนด์สี่ โคตรเท่ มีอะไรอีกอะ ล้อนะครับ ล้อของเขา BMX เป็นไง female ด้วย female คืออะไรก็แม่งมันเป็นแบบเป็นน็อตตัวผู้ส่งเข้าไปเลยเหมือนที่บอกไว้ในหลายคลิปด้วย female สมัยนี้เขาถ้าเป็นของแต่งเนาะสมัยนี้จะเป็นน็อตแบบเป็นดุมแบบ female เนาะประมาณนั้น ขอบล้อ2ชั้นจากเขานะครับโอ้แต่อันนี้ไม่ได้แถมมาให้แต่มีรุ่นพี่ผมให้มา อะไรอ่ะมันเป็นแบบที่เทปรองยางไปไหนแล้ววะ นี่เทปรองยาง จากเขานะ ขอบคุณพี่เบียร์นะครับโรย่าพี่โลกสนใจก็ไปดูได้แต่แกไม่ค่อยทำจักรยานแล้วแหละก็ทำเกี่ยวกับไอ้พวก มอไซค์อ่ะเปลี่ยนยางมอไซค์โมโตไทย ลองไปดูนะ เดี๋ยวขึ้นเพจมาให้ ขอบคุณมากพี่เบียร์ นี่นะครับมันจะใส่ นี่ จะใส่ประมาณอย่างเงี้ยใส่แทนตัวเฮี้ยเนี่ย เขาเลยเว้ย ดูดีกว่านี่ล้อหลัง เขา โคตรเท่ อ่ะเป็นไง ใส่แล้วมันก็จะเท่อย่างนี้ โคตรเท่ เย็ดเคอย่างหล่อสัสแต่พอใส่ไปแล้วมันก็ไม่เห็นหรอกมันอยู่ข้างใน แต่คือความเป็น signature ของเขามันก็ต้องอย่างนี้แหละเว้ยเพื่อน สติ๊กเกอร์ เย็ดเคโคตรเท่ ปลอกแฮนด์ แวนเขา มันจะเป็นลายพื้นแวนว่า X กับแบรนด์เขา กูชอบใส่มากเลยอันเนี้ย เพราะใส่แบรนด์อื่นแล้วมันแบบเป็นขุยหมดเลย บายเอ็น แอนิมอล เย้คันนี้จะเข้ากับรถเลยเว้ย Shadow เป็นไง ยาง แวนเขาอีกแล้ว สองเส้นเลย เย็ดเคอย่างเท่ จะไปปั่นจักรยานแม่ต้องมีรองเท้าใช่ไหมมาอีกเว้ย เย็ดเคพี่ขี้หนู เย็ดเคส่งมาสองกล่อง ขอบคุณนะครับพี่มิก มาดูดีกว่าพี่ขี้หนูเป็นยังไง เย้ ถุงเท้า เย็ดเค สีขาวด้วย พรุ่งนี้จะโคตรเท่มากนะใส่คู่นี้เล่นอ่ะ ใครสนใจรองเท้าพี่ขี้หนูนะครับ ก็ติดต่อไปในเพจ ปึ้งพี่ขี้หนูได้พี่ขี้หนูไทยแลนด์นะพี่ขี้หนูชูนั่นแหละตามไป ขอบคุณมากนะครับพี่มิกส่งมาให้สองคู่เลย มาติ๊กเกอร์ กูรู้พวกมึงอยากได้กันติ๊กเกอร์ อันนี้เป็นแบรนด์เขาด้วย กติกาจะมีบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะแจกติ๊กเกอร์กับติ๊กเกอร์โลไปให้ อย่างน้อยก็นั่นแหละคนละแผ่นสองแผ่นเดี๋ยวว่ากัน แต่กติกาก็คือ มึงพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้วยว่าแม่งชอบดูช่องกูเพราะอะไร เนาะเดี๋ยวกูจะคัดมี3รางวัลนะเว้ยอันนี้ให้3รางวัลเพราะว่ายังไม่ค่อยมีของแจกเยอะ เนาะ มี3รางวัลพิมพ์มา ไอพิมพ์คอมเมนต์ยาวๆมึงไม่ต้องเลยเอามึงเอาจับใจความมาได้แบบเข้าใจแล้วอ่านแล้วแม่งรู้สึกแม่งเฟี้ยวแล้วกูแม่งชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยว่ามึงชอบช่องกูเพราะอะไรชอบดูเพราะอะไรแม่งได้ความรู้อะไรบ้างหรือว่ากูเล่นท่าได้จากช่องพี่เนี่ยอะไรเงี้ย ถ้าแม่งกูอ่านแล้วมันเข้าตา3คน3คนนะเว้ยเดี๋ยวกูส่งให้ แล้วก็จะประกาศ รางวัลก็ในเพจ Roll Channel นะครับไปกดไลค์เพจกันได้เลย Roll Channel จะประกาศรางวัลวันที่เท่าไหร่เอา ประกาศ15แล้วกันวันเสาร์นะ เสาร์15นี่นะวันนี้วันที่7ไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เสาร์15เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีประมาณ นั่นแหละ เวลาเที่ยงตัดรอบตัดรอบเลยเที่ยงปุ๊บเดี๋ยวประกาศเลยประมาณนั้น3คนด้วย3คนจะได้ติ๊กเกอร์เขา ไปน่าจะเดี๋ยวกูคิดได้เองว่าจะให้คนละแผ่นหรือคนละ2แผ่นเนาะแล้วก็ติ๊กเกอร์โลแถมมาให้อีกนะ2-3แผ่นก็ว่ากันไปนะ3คนแบ่งๆกัน ฝากแก๊งๆนะ subscribe ช่องไปด้วยนะ มี10,000 sub เดี๋ยว มีแจกแน่นอน อาจจะเป็นอะไหล่จักรยานแล้วด้วยซ้ำ พวกยางหรือปลอกแฮนด์หรือแฮนด์ ก็ว่ากันไป นะ ติดตามกันขอบคุณมากที่ติดตามไปดูประกอบดีกว่านะอย่ารีรอเลยดิเฮีย เสียเวลานะไอ้สัสอย่าลืมคอมเมนต์มานะ อ่ะโอเค เสร็จละเป็นไง เฟี้ยวปะยางใหม่ ยางใหม่แฮนด์ใหม่ปลอกแฮนด์ใหม่ แวนเขาหมดเลย ยี่ห้อเขานะครับรองเท้า ยังใหม่ครับรองเท้าพริกขี้หนูนะครับพร้อมถุงเท้าขอบคุณพี่มิกนะครับ ไปตี 1กว่าละ ไปนอนดีกว่านะพรุ่งนี้เจอกันแน่โคตรมันนะ See you tomorrow bye bye โอเค คืนตี 5ผมก็จะได้นอนถ่ายรีวิวรถ โอเควันนี้จะไปปั่นกันครับเดี๋ยวผมขอเวลาทำภารกิจส่วนตัวนะอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็เตรียมไปเจอกันสวนชมน่านนะครับ อ่ะส่วนใครอยากติดตามผมก็นั่นแหละครับใน IG นัทโลไบค์แล้วก็ Facebook ก็ ชื่อเดียวกันนะครับบางทีลง story แบบ vlog นะบางทีไม่ได้ลงใน YouTube ก็ดูเอาบางทีบางอย่างมันลงใน YouTube ไม่ได้เนาะก็ตามนั้นครับขอบคุณแก๊งๆทุกคนนะครับแล้วเจอกัน เย็ดเค เย็ดเค อย่างเท่เป็นไงรองเท้าพี่ขี้หนู โคตรเท่ นี่ก็รถ แทบจะรถใหม่เลยนะฮะ อย่างเฟี้ยวดูยางซะก่อน ก่อนจะได้ออกฝนแม่งเพิ่งหยุดตกนี่ โห แล้วก็นี่เดี๋ยวมาจะมารีวิวนะครับ MLC สีเทาอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวรอเลยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปสวนชมน่านละ เจอกันสวนนะแก๊งๆ
ไปสวนน้ำหน้ากัน โอ้ฝนตกผมนึกว่าจะแม่งอดปั่นละ ไปลองยางใหม่แบบรองเท้าใหม่นะครับอย่างเฟี้ยว เอาสกูปปี้คู่ใจมานะ ฝนตกด้วยวันนี้ไม่รู้ว่าจะมีแก๊งมาหรือเปล่านะแก๊งสเก็ตบอร์ดอะ เดี๋ยวหาตากล้องก่อน <laughs> ไปเราไปดูกัน โอ้นี่อากาศดีฟ้าหลังฝน เจ๊สนามเปียกเลย อ๋อยังพอเล่นได้เฮียมาถึงสวนแล้วฮะตอนนี้ เป็นไงดูสนามใหม่แล้วก่อนเฮียอย่างเฟี้ยว สวัสดีครับ ใครที่บอกว่าเนี่ยที่สอนหน่อยเอารถขึ้นยังไงดูไว้ เนี่ยแหละเฟี้ยวแล้วก็นั่งทับแฮนด์ไปนะตามนั้น ยกออกเลยสบาย บอกแล้วรถใหม่กูเฮ้ยเอ้ยมาประเดิมน้ำซะแล้วไอ้สัตว์
โอเค ก่อนเล่นก็โดบซะหน่อย เข้าได้นะครับเรดบู แม่งไม่ห่วงนะเข้าได้ ไอ้พวกนี้แม่งก็ ตีแต่เกม ดูตอน bar spin วู้ <laughs> ขาตก มา วู้ เย่ <laughs> วู้ เป็นไง พอได้ แน่นอน
Tail whip อะแค่ขี้ผง
BMX กับ bro เท่ป่ะ เป็นไงเสื้อโล กางเกง ไม่รู้อะไรรองเท้าพี่ขี้หนูยางเขาเป๊กอะไรไอสัตว์ โคตรเท่ดูดีกว่า ทีแรกนะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย จบแล้วไอสัตว์ เพลงมาไอ้เหี้ย
มันขึ้นแดงๆอะ
โคตรเท่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวแค่โคตรเท่สัตว์ แผ่นใหม่แผ่นเก่าแผ่นเก่าไอ้ เฮียอย่างหลอนทำกันก่อน รถใหม่รถใหม่
ท่าอะไรอ่ะ
พอเห็น โทโมเก้นะครับ
First try เปล่า
first try เลยเราดู อย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ย
แม็ก
แม่ตัดให้พอดี ไอ้เหี้ยลงปุ๊บตัดเลย
โอ้วับ แม่งฝนตก แหมเอ้ย เอเค โอเคก็ได้ถ่ายพอให้ดูแล้วนะเป็นยังไงบ้างรถใหม่ฝนดันตกอีกดูดินี่เพิ่งกลับบ้านมา โอ้โห กูนี่เซ็งเลยสัสฮะใช่ไหมใช่หน้า ฮะ เออ นี่รถใหม่ เอเคเป็นไง โอเค เรื่องแจกติ๊กเกอร์นะจะมาคุยให้ฟังว่ายังไง3รางวัลนะ บอกว่าชอบช่อง Roll Channel เพราะอะไรนะครับ3รางวัลเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็ บอกไปในต้นคลิปแล้วว่าจะประกาศวันไหนเนาะประกาศในเพจ Roll Channel ไปกดไลค์ไว้ได้เลยนะ ตามนั้น ก็ใครที่ คอมเมนต์เฟี้ยวๆ ก็เอาไป เป็นไงกลับมา ฝนก็ตก ขอบคุณรองเท้านะครับพี่มิก จาก โอ้จากพริกขี้หนูชู เอเค อย่างเท่ อ่ะ ก็โอ้ ฝนตก อย่างหนักตกอย่างหนัก ไอ้เมื่อกี้ฟ้าแลบ ก็ ขอบคุณแก๊งทุกคนนะ เอเคฟ้าร้องโคตรดังอ่ะก็ขอบคุณแก๊งทุกคน ตอนนี้เดินทางกันมา 6,000 Subscriber นะ ขอบคุณมากที่กระทืบจนถึง 6,000 นะ เดี๋ยว10,000 sub 10,000 Subscribe นะกระทืบให้จนถึงเลยมีแจกแน่นอนเนาะไอพวกอะไรจักรยานอาจจะเป็นยางก็ได้ เบาะก็ได้ เพราะเสื้อแจกไปแล้วไงเนาะ แต่รอบนี้คลิปนี้แจกสติ๊กเกอร์ก่อนเนาะ ขอบคุณแก๊งๆนะครับ love ๆแก๊งๆทุกคนนะฮะ